มีการเปิดรายชื่อ 138 กรรมการกฤษฎีกาชุดใหม่ หลังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งกรรมการกฤษฎีกาชุดใหม่จำนวน 138 ราย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้อาวุโสที่หลายๆ คนก็คงจะทราบพิษสงคดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมีชัยฤชุพันธุ์ ประสิทธิ์โควิไลกูล วิษณุเครืองาม สุรพลนิติไกรพจน์ คณิตณนคร เจริญภักดีธนากุล อัคราธร จุฬารัตน์ นรนิติเศรษฐบุตร อมรจันทรสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2569 ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งกรรมการกฤษฎีกาจำนวน 138 ราย ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2565 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ลงวันที่ 6 กันยายน 2565 และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งกรรมการกฤษฎีกา แทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน 2 ราย ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2566 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการกฤษฎีกาดังกล่าวได้ครบกำหนดในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 และสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ดำเนินการคัดเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมเป็นกรรมการกฤษฎีกา และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งกรรมการกฤษฎีกาจำนวน 138 ราย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ในขณะที่จอห์นวิญญูได้ทวิตว่า อารมณ์รู้ว่าใครจะชนะเลือกตั้งอย่างนั้นเหรอ มีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย เช่น ตกลงประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยหรือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ พวกนี้มันไม่มีเกษียณอย่างนั้นเหรอ ชนชั้นนำกลัวประชาชนจะชนะ กลัวประเทศนี้มันจะเจริญใช่ไหม คนที่สงสัยว่าเนติบริกรลุงใกล้ฝั่งพวกนี้ยังทำงานไหวไหม บอกได้เลยว่าไหว เพราะว่าตามตำแหน่งสามารถที่จะตั้งผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยเหลือได้ไปทั้งหมด ท่านพวกนี้มีหน้าที่ออกความเห็นพร้อม connection เข้าถึงตั้งแต่นายทุน ยันข้าราชการ คนในกระบวนการยุติธรรมล้วนเคยเป็นลูกศิษย์กตัญญูชวนป๋วยปี่แปกอ แหมอุตส่าห์จะหอมกลิ่นชีวิตที่ดีขึ้น ทีนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นไม้ไหนอีก เคยฟังอาจารย์วรเจตน์บอกว่ากฤษฎีกาเป็นตำแหน่งที่ใครๆก็อยากไป เพราะว่าไม่มีเกษียณ ไม่มีวาระ ต่อให้อายุ 80 ปี หรือว่า 90 ปีก็ยังไม่ต้องออก ต้องแก่ตุยเท่านั้น คน 1% ในประเทศนี้ถือครองทุกอย่างทั้งภาษี งบประมาณ ทรัพยากรแผ่นดินเอาไว้กับพวกพ้องของตัวเอง ไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง ต้องการกัดแทะถือครองสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเอง วงวานว่านเครือ พวกพ้องตลอดไป